สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเสียง ฝึกการออกเสียงในบทที่เกี่ยวกับฟันผุ แล้วก็การอุดฟันนะคะ รวมไปถึงการเช็คการสบฟันด้วย ซึ่งจะมีอยู่ในหนังสือเล่มแรก ในส่วนแรกเรามาเปิดที่หน้า 24 กันนะคะ หมวดฟันผุต่างๆ และอุดฟัน ถ้าจะบอกว่าคุณมีฟันผุที่ฟันหน้า เราก็พูดว่า You have cavities on the front teeth. You have cavities on the front teeth. Cavities เนี่ยอยู่ในรูปแบบของพหูพจน์นะคะ แต่ถ้ามันมีแค่รูเดียวเราก็พูดเป็น You have a cavity นะคะ กรณีที่สงสัยว่าจะผุตามซอกฟันแล้วเราก็จะขอ bite wing X-ray เนี่ย เราสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ This tooth looks suspicious. It looks like there's a cavity between the teeth. We need to make sure by taking an X-ray. แต่ถ้าจะ X-ray หลายฟิล์ม เราก็ต้อง X-ray เติม S เนาะ ก็จะเป็น We need to make sure by taking X-rays. We need to make sure by taking X-rays. ถ้าอ่านฟิล์มแล้วพบว่าฟันไม่ผุ เราก็พูดว่า Everything is good. There are no cavities between the teeth. Everything is good. There are no cavities between the teeth. แต่ถ้าพบว่ามี proximal enamel caries แล้วเราก็ยังไม่อยากจะอุดเนาะ ก็จะติดตามอาการกันไปก่อน ก็พูดยาวๆตามประโยคที่ได้เขียนไว้ในหนังสือว่า A superficial cavity is found in this area. It doesn't need to be filled now. But we will keep monitoring it closely. You should come back for a regular checkup in 6 months, and we will take x-rays again. All you need to do for now is to maintain good oral hygiene by brushing with fluoride toothpaste and flossing daily, twice a day. This should stop the progression of the cavity. If it doesn't stop, then we will fill the cavity next time. ต่อไปถ้าจะบอกว่ามีฟันผุที่ซอกฟันก็บอกง่ายๆเลยค่ะว่า ถ้ามีรูเดียวนะคะ เราพูดว่า There is a cavity between the teeth. You need fillings. แต่ถ้ามีหลายรูก็พูดเป็นพหูพจน์ว่า There are cavities between the teeth. You need fillings. ถ้ามันมี s ก็ขอให้เติม s เวลาออกเสียงด้วยนะคะ อย่าลืมเนาะ ต่อไปเป็นกรณีที่พบว่า เจอ arrested caries เราจะอธิบายว่ามันเป็นอะไร มันคืออะไร ถ้ามี arrested caries จุดเดียว เราก็พูดว่า This cavity has stopped progressing. Is inactive, so you don't need a filling. ก็จะสังเกตว่าเราใช้ verb เป็น has ก็คือเป็นเอกพจน์เนาะ เพราะว่ามันมีรูเดียว มีจุดเดียวที่ผุ แล้วก็ใช้คำว่า it นะคะ แต่พอเป็นกรณีที่ผุหลายจุด เป็น arrested caries หลายจุด กริยาเราก็เปลี่ยนจาก has เป็น have แล้วก็ประธานก็เปลี่ยนจาก it เป็น they นะคะ โดยประโยคก็จะพูดว่า These cavities have stopped progressing. They're inactive, so you don't need fillings. These cavities have stopped progressing. They're inactive, so you don't need fillings. คำว่า stop พอเติม ed เราจะไม่อ่าน stopped นะคะ เพราะอาจารย์ออกเสียงเป็น p แล้วก็เป็นตัว t ข้างหลังเป็นผึถึนะ เป็น stopped stopped นะคะ ต่อมากรณีที่ฟันผุลึกมาก แล้วมีโอกาสที่จะทะลุโพรงประสาทฟัน เราจะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบก่อนทำ ก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนี้ค่ะ The cavity is very deep and is likely to expose the nerve tissue. If the nerve tissue is exposed after I clean the cavity, then you will need a root canal. นะคะ expose ก็ไม่อ่านเป็น exposed นะคะ ก็จะเป็น exposed นะคะ ส่วนกรณีฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันนั้น ก็จะทำเป็นคลิปเสียงรวมไปกับการรักษาคลองรากฟันในโอกาสถัดไปนะคะ เรามาดูการเช็คการสบฟันกันบ้าง ถ้าจะบอกให้คนไข้กัดฟัน เราก็พูดว่า tap your teeth together หรือ close your teeth together หรือง่ายๆว่า please bite down and chew. ถ้าจะบอกให้เยื้องซ้ายเยื้องขวา เราก็พูดว่า go side to side, slide your jaw from side to side เยื้องไปข้างหน้าข้างหลัง ก็เป็น go back and forth หรือ move or slide your jaw back and forth เวลาบอกให้เยื้องขยี้ไปขยี้มาเราก็พูดว่า พูดรวมๆกันไปเลยว่า go side to side, back and forth นะคะ กระดาษเช็คสบฟัน เราก็จะเรียกว่า bite paper เราจะถามคนไข้ได้หลายอย่างมากนะคะ เช่น Can you chew normally? เคี้ยวปกติไหม รู้สึกสูงไหม ก็จะพูดว่า Does it feel higher than the other side when chewing? รู้สึกแปลกๆ แตกต่างไปไหม ผิดปกติ อะไรไหมเนี่ย ก็พูดว่า Do you feel something different or is it just normal? มันปกติดีหรือเปล่า มันรบกวนเวลาที่เราเคี้ยวหรือเปล่า ก็อาจจะถามว่า Does it bother you when you're chewing? หรือว่า when chewing เฉยๆ โดยตัดคำว่า your ออกก็ได้นะคะ Does it bother when chewing?
Do you feel like the teeth aren't meeting properly? คือสบไม่ปกติไหมสบผิดปกติไหมนะคะ หรือประโยคสุดท้ายตัวอย่างก็จะเป็น Do you feel any high spots when chewing? Do you feel any high spots when you're chewing? นะคะ รู้สึกถึงจุดสูงอะไรหรือเปล่า ต่อมาถ้าจะพูดว่าถ้าใช้ยาชาเราจะบอกว่ารอยาชาหมดฤทธิ์ แล้วถ้ารู้สึกว่าเคี้ยวผิดปกติก็ให้คนไข้กลับมา แล้วก็พูดว่า If you feel something wrong while chewing after the anesthesia wears off, you can come back. ลองมาดูตัวอย่างบทสนทนานะคะ I'm gonna check your bite with this bite paper. Please tap your teeth together and go side to side, back and forth. After the anesthesia wears off, if you feel something is wrong or the teeth don't meet properly, please come back to get the filling adjusted. You probably can't feel it right now because you're still numb. ก็จบกันไปแล้วสำหรับฟันผุในรูปแบบต่างๆ แล้วก็อุดฟัน แล้วก็การเช็คการสบฟันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะช่วยให้ทุกๆคนมีความมั่นใจในการที่จะอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ ตามในหนังสือที่เขียนให้เป็นโพยภาษาอังกฤษไว้สื่อสารกับผู้ป่วยต่างชาตินะคะ โชคดีค่ะ